ฝาขวดน้ำมันพืชครับ ที่หลายๆคนเมื่อทำการเปิดฝาจุกแล้ว อาจจะ โยนทิ้งไปโดยไม่เห็นคุณค่าครับ ลองใช้วิธีการอย่างนี้ดูครับ เมื่อทำการเปิดฝาจุกแล้วเนี่ยนะครับ เปิดฝาจุกแล้วก็จะได้จุกมาแบบนี้ เราทำการ ปิดลงไปครับ ครอบลงไป บริเวณที่เปิดขวดนะครับ ครอบลงไปเลย มันก็จะลงล็อกพอดีเลยครับ เมื่อเราใส่ ฝาลงไปนี่นะครับ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ เมื่อใช้งานนี่นะครับ เทลงไปบนกระทะหรือใช้งานน้ำมันก็จะไม่หกออกมาเยอะเกินนะครับ เทราดลงไปได้เลยครับ มันก็จะออกมาทีละเล็กน้อยแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับประโยชน์ของการใช้ฝาจุกน้ำมันพืชเวลาปิดก็ปิดง่ายแบบนี้ ก็ถ้าหลายๆคนที่โยนทิ้งไปก็นำวิธีการแบบนี้ไปใช้ได้ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้า คุณสำราญสวัสดีครับ